นี่นะครับทางเข้าเหมืองปิล๊อก แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำเหมืองแล้วนะ ปิดกิจการไปแล้ว ครับตอนนี้ก็เป็น เครื่องมืออุปกรณ์ทั้งหลายที่ใช้ทำเหมืองแร่ในอดีตนะครับ อ๋อนี่นะครับ ลูกออดยักษ์กบภูเขาว่าเป็นกบภูเขา ตัวเริ่มเลยดำๆ อันนี้เป็นบ่อปลาสภาพเรียบร้อยนะครับปลาครับ อันนี้เป็น น้ำตก ปิล็อกนะครับ พืชโบราณ พวก โรงสน ยุคไดโนเสาร์ด้วยนะครับเนี่ย ยุคจูราสสิกเลยเป็นพืชโบราณ ต้นใหญ่มาก